รายงานผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการ เพื่อประกอบการประเมินผลการปฏิบัติงาน ไตรมาส 3 ไตรมาส 4 ประจำปีงบประมาณ 2565 ของนายดลชัยสุมาพันธ์ ตำแหน่งครูกศนตำบล นายดลชัยสุมาพันธ์ เกิดเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2530 อายุ 35 ปี การศึกษา จบปริญญาตรีวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสัตวศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตกาฬสินธุ์ ปฏิบัติงานหัวหน้ากศนตำบลนาทม สังกัดกศนอำเภอทุ่งฝน สำนักงานกศนจังหวัดอุดรธานี ส่วนที่ 1 ด้านผลสัมฤทธิ์ของงานประกอบด้วย 13 ตัวชี้วัด ดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อบริหารจัดการ DMIS นายดลชัยสุมาพันธ์ได้จัดทำข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ครบทุกด้าน และมีการรายงานข้อมูลที่เป็นปัจจุบันครบถ้วนสมบูรณ์ ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จในการจัดทำแผนปฏิบัติการกศนตำบล นายดลชัยสุมาพันธ์ได้รวบรวมข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล มาสรุปวิเคราะห์สภาพปัญหาและความต้องการของคนในชุมชน เพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้น ได้มีการดำเนินงานตามแผนที่วางไว้ มีการประเมินสรุปรายงานผล และรายงานการจัดทำแผนในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน นายดลชัยสุมาพันธ์มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบ 45 คน ตามเป้าของกศนกำหนด มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของนักศึกษา เพื่อจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสม ได้ดำเนินงานในการจัดกิจกรรมตามแผนการปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน นายดลชัยสุมาพันธ์มีจำนวนนักศึกษาที่จบการศึกษาขั้นพื้นฐาน เทียบกับผู้ที่ขึ้นทะเบียนและลงทะเบียนโดยนับจากภาคเรียนปัจจุบันย้อนหลังไป 4 ภาคเรียน ดังนี้ จำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนย้อนหลัง 4 ภาคเรียนมีจำนวน 8 คน และคาดว่าจะจบการศึกษาในเทอมที่ 1 ปีการศึกษา 2565 จำนวน 7 คน คิดเป็นร้อยละ 87.5 ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค นายดลชัยสุมาพันธ์มีนักศึกษาในความรับผิดชอบจำนวน 45 คน มีจำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคเรียน โดยนับเฉพาะรายวิชาบังคับในภาคเรียนที่ผ่านมา เทียบกับจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเฉพาะรายวิชาบังคับจำนวน 43 คน เข้าสอบ 39 คน คิดเป็นร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค 90.69 ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ นายดลชัยสุมาพันธ์ได้มีนักศึกษาขั้นพื้นฐานที่ลงทะเบียนเฉพาะรายวิชาบังคับจำนวน 43 คน และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย 2.0 ขึ้นไปจำนวน 29 คน คิดเป็นร้อยละ 67.44 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย นายดลชัยสุมาพันธ์ได้จัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง โดยมีผลการปฏิบัติงานเกินกว่าเป้าหมายกำหนด ตามแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา และได้สรุปผลการปฏิบัติงาน ข้อมูลจากระบบ DMIS ดังนี้ 1. การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ เป้าหมาย 16 คน จัดได้ 80 คน 2. การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เป้าหมาย 8 คน จัดได้ 30 คน 3. การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมชุมชน เป้าหมาย 3 คน จัดได้ 15 คน 4. การจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมาย 2 คน จัดได้ 15 คน ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย นายดลชัยสุมาพันธ์ได้จัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง โดยมีจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมที่นำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน 100%เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ตามข้อมูลจากระบบ DMIS ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย นายดลชัยสุมาพันธ์ได้จัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัยจำนวน 6 กิจกรรม และมีผลการดำเนินงานเกินกว่าเป้าหมายกำหนดจำนวน 4 กิจกรรม ดังนี้ 1. โครงการส่งเสริมการอ่านผ่านคนพัน LR 2. บ้านหนังสือชุมชนตามจำนวนหมู่บ้าน 3. โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด 4. โครงการกระจายสื่อใบความรู้ 5. โครงการอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านสู่ชุมชน 6. โครงการส่งเสริมการอ่านผ่าน QR Code ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย นายดลชัยสุมาพันธ์ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ให้กับประชาชนตำบลนาทมจำนวน 5 กิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน นายดลชัยสุมาพันธ์ได้ดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่ายในการดำเนินโครงการกิจกรรม เข้าร่วมประชุม การจัดกิจกรรมสนับสนุนทรัพยากร ดังนี้ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารงานตำบลแบบบูรณาการ เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาทำความดี ร่วมประชุมโครงการศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยระดับตำบล ร่วมจัดทำข้อมูลขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงระดับอำเภอ ร่วมเป็นทีมงานติดตั้งระบบเพื่อรับการประเมินสมศออนไลน์ กศน.อำเภอพิบูลรักษ์ ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน หรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย นายดลชัยสุมาพันธ์ได้จัดกิจกรรมตามนโยบายเร่งด่วนและกิจกรรมอื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมายดังนี้ 1. โครงการการฝึกอบรมหลักสูตร การดูแลผู้สูงอายุ 2. โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลชุมชน 3. โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ 4. ได้รับมอบหมายเป็นเจ้าหน้าที่งานการศึกษาพื้นฐาน กศน.อำเภอทุ่งฝน 5. ได้รับแต่งตั้งให้อยู่เวรรักษาความปลอดภัยสำนักงาน 6. ได้รับมอบหมายเป็นครูที่ปรึกษาโครงงานเข้าแข่งขันระดับประเทศ ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice นายดลชัยสุมาพันธ์ได้มีการกำหนดแผนในการดำเนินงานและลงมือปฏิบัติจนสำเร็จในเรื่องการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบโครงงาน ให้ผู้เรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ มีการเผยแพร่โดยการเข้าร่วมประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ด้านสิ่งแวดล้อม ประเภทนวัตกรรมจากขยะ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับพื้นที่ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาขอนแก่น และรางวัลชมเชยระดับประเทศ ส่วนที่ 2 ด้านพฤติกรรมการปฏิบัติงาน 1. การมุ่งผลสัมฤทธิ์ นายดลชัยสุมาพันธ์ได้ปฏิบัติงานมุ่งผลสัมฤทธิ์โดยการปฏิบัติงานด้วยความถูกต้องเป็นไปตามระเบียบที่กำหนด มุ่งให้งานประสบความสำเร็จเป็นไปตามเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ 2. การบริการที่ดี นายดลชัยสุมาพันธ์ได้ให้บริการแก่ผู้รับบริการด้วยความเป็นมิตร สุภาพ และให้ข้อมูลข่าวสารที่ชัดเจนถูกต้องแก่ผู้รับบริการ 3. การสั่งสมความเชี่ยวชาญในอาชีพ นายดลชัยสุมาพันธ์ได้มีการศึกษาหาความรู้สนใจในองค์ความรู้ใหม่ๆ มีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ โดยการเข้ารับการอบรมวิทยากรแกนนำประชาธิปไตย ของสำนักงานกกตจังหวัดอุดรธานี และเข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาบุคลากร ด้านการพัฒนาสื่อและเว็บไซต์ เพื่อการบริหารจัดการเรียนรู้ของกศน.อำเภอทุ่งฝน 4. การยึดมั่นในความถูกต้องชอบธรรมและจริยธรรม นายดลชัย สุมาพันธ์ ปฏิบัติงานด้วยความถูกต้องสุจริตตามระเบียบวินัยของทางราชการ มีจิตสำนึกที่ดี และยึดมั่นในหลักคุณธรรมจริยธรรมในการปฏิบัติงาน 5. การทำงานเป็นทีม นายดลชัย สุมาพันธ์ ร่วมปฏิบัติงานกับทีมบุคลากรของกศน.อำเภอทุ่งฝนได้เป็นอย่างดี รับฟังข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะของผู้อื่น โดยการให้ความสำคัญในการประชุมทุกครั้ง ตลอดจนสร้างความสัมพันธ์อันดีในการทำงาน เพื่อการทำงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ